พี่ดึงมั้งไหมครับนะผม
ไปถึงดิน ลึก
อืมลึกก็จะมีนะพงปลาช่อนชอบอยู่ตื้น
ตัวใหญ่ไว้ดิน
อืมเห็นดูเห็นดิ้นดิ้นอยู่เหมือนกัน
ๆเออต่ำๆนะพง
ต้องต้องใส่ปลาดุกว่ะ
เห็นเมื่อกี้มันดึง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 เอ้ย
ใส่ปลาดุก
ปลาดุกแล้วเหรอเนี่ย
นี่มันเป็นปลาดุก ปลาดุกก็ตัวใหญ่มากนะปลาดุก ขาขาขานี่ขานี่
เห็นมันดึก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 อยู่นะพง
ไซส์เดิมมาดิ
ต้องดูชายชาย ชายชายจะเห็นท้องเลย
ปลาดุกนะ
ใจเย็นผมใจเย็น
อยู่
นี่เลย ใหญ่แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยควบเลย นี่
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มันเริ่มเลย
ทั้งปลานิลทั้งปลาช่อนเลย
โอ้ยเดี๋ยวรีบไปข้างบนเลย
นั่นเรื่องเห็นนั่นเรื่องบอกเอามั่งเอามั่ง
เรื่องเรื่องเรื่องผมผมโน้นอ่ะ
ผมไป
เอาหลายๆมุมหน่อยหลายๆมุมหน่อย
โอ้ย
เรื่องจับเลย
ปลานิลทั้งปลาช่อน
เรื่องสวัสดี
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
มันบึกเลยเว้ย เออเฉียขยงโอ้โหเฉียขยงโอ้ย
อุ้ยเห็น
มันเริ่มเลยนะ
ไอ้จอเอ้ย
มันดึงเมื่อกี้
ไอ้จอเอ้ยน่ากินมาก อ้วนบึกเลย
อะไรครับปลานิลหรือปลาช่อน
ช่อน
ลูกปลานิล
อ้วนปิบไป
เอาเชิญ
ตลาดทุกคน
อืม
แขกแขกรู้แขกรู้ เสียวจังหนอกยัง
ไม่เอาหัวใส่นะพง
ออกว่าเนี่ย ลุง
ไม่รอดไม่รอดหรอกครับผมไม่รอดไม่รอด
ลุง ไม่ลุงลุงใหญ่จัง
มันอยู่บนรถไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ออกก็เต็มที่อยู่รถนี่แหละ
กระทุ้งได้นะเฮ้ย
ไม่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 ออกมาข้างนอกหรอก ติดทั้งคู่เลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว จอม เรื่องนั้นติดอยู่หน่อยนึงป่ะข้างในมันตะปูน่ะ
ดึงไว้ น้ำมันจะได้พัดเข้าท่อ
แล้วผมนี่สาวแล้วเนี่ย
ยังดิ้นเลย
มีตัวนะพงษ์
ยังไม่ชนเลย
ชนป่ะ
แผลยังค้างในนันหินนี่เลยนะ ติดหินว่ะ
ลุ้นเลยไม่รู้จะลุ้นใครเลยเนี่ย
ปลานอนหลับมั้งเนี่ยเฮ้ยแผลติด เฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นตัวใหญ่วะ สงสัยฉลามวาฬหรือปลาปลาไม่รู้ปลาดูดกูเสียวจัง
ปลาดูด
เฮ้ยไม่รู้จะลุ้นใครเลยลุ้นนะผมรู้เรื่องดีลูก
ตัวใหญ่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 ใหญ่จ้อจ้อถ่าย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 ตัวใหญ่
ซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์
สงสัยเป็นช็อกเกอร์ใหญ่
ซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์
แล้วก็เหลือเนื้ออ่อน
ออกไปยัง ไปแล้วกู
นั่นแหละมั้ง กุ้งมั้งนะพงษ์กุ้ง กุ้ง
โอ้ยช่อนเว้ย
อุ้ย
ช่อนเว้ย
หลังขาวเลยครับน้าเรือง
อุ้ย
ท้องขาวเลย
กูแหมปิดท้ายปิดท้าย
อะไรอ่ะ
ช็อกเกอร์ว่าเรื่อง นี่เอาไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
ไปอย่างนี้เลย
กะ กะโชว์เขาดูฮะ
อย่างนี้เลย นี่ของจริงครับ นี่ของปลอมครับของจริงครับนี่
นี่ได้ซักเกอร์จริงด้วย แล้วเรื่องโยนขึ้นบกเหอะตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยเอาไปโชว์เลยของจริง ใจไม่ถึงนี่หว่า
จะได้ล้างแหเลย
เดี๋ยวจอดให้เรื่องลงตรงนี้ทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเรื่องสอบให้ดีให้มันลงนี้ที
เดี๋ยวตกมันไม่เรื่องเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาปลูกบนแห้งเนี่ยลูกก็อยู่บนแห้งกัน
มันก็ได้แทะ
อ่าส่งคนละคนอ่ะ
ก็แทะตะลิง
เนาะ ส่งคนละคน
โจ้ระวัง
มันติดอยู่ตรงนี้หน่อยป่ะ โอ้ เฮ้ย มันติดปลาไปนะเนี่ย
เงียบไปเนี่ย สงสัยป้าช่วยปีใหม่
ติดปลาด้วยเว้ยติดต่อด้วย
ปล่อยปลาช่วยปีใหม่
ระวังระวังหล่นมันริมมากเลย
ปลาดีติดต่อด้วยเนี่ยจะอยู่ป่ะหนู ส่องเลยส่องเลยถ่ายเลย
ปากนี่ไม่ได้เลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ชั่วแล้วครับ
ถ่ายเลยได้ไอ้ปลาดูดป่ะเนาะ
ปลาดูดโอ้จะถ่ายทำไมปลาดูด ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ย โอ้โหยโอ้โหย
โอ้พี่พงษ์ไม่บานเลย
ไม่บานโอ้แต่ในเรื่องบาน
อืมนั่นเรื่องบาน
พี่พงษ์กดลงหน่อยสิ
เกิดให้น้องลง
อย่าเพิ่งชักดูเลยอย่าเพิ่งชัก
แทนที่จับให้น้าเรืองก่อนเนี่ย
อะไรพวกเมาอะไรอ่ะที่บ้านเนี่ยอะไรวะน่ะ
ทิ้งไม่เมื่อกี้นะผมไม่ยอมจับให้น้าเรืองก่อน
เออพี่ยอมจับให้เรื่องก่อน
นู่นนู่นเรื่องไปแล้วตัวนึง
หูนั่นนั่นนั่นน้ำวนเลยนั่นน่ะ
ไปแล้ว เออพี่พงษ์นี่ยังไงไม่รู้อ่ะ
แต่ในเรื่องบานไม่เป็นไรของในเรื่องบาน
แล้วมาทิ้งแผลยังไงอ่ะ
เอาถังเหรอ
ตกใจเลยนะ
เจ้าเจ้าไอ้แขนนึงมาปิด
อ๋ออ๋อมันมันเสียจังหวะ
เอาแหกันหนึ่งมาปิด
เจ๊ถ่ายเรื่อง
ไทยอยู่
อยู่อยู่เรื่องวิ่งขึ้นมาแล้วน่ะอะไรไม่รู้น่ะ
ปลาไอ้นี่ปลาหางไข่
เหรอโอ้บานให้นู่นดินบานให้นู่นโอ้เรื่องตัวนั่นอย่าเพิ่งส่องอย่าไปทอดได้ จะมาทอดได้
ไฟไม่พอ
บางไก่เหรอ โอ้ก็จะมาอีกบางกู นั่นไอ้เรื่องไปแล้วไอ้ทอด
ไม่ใช่
เหรอ
มีตก
ขอนพงษ์ทิ้งไว้เลย
มีช่อนตัวเล็กๆกันดิ
อืม นี่ไงโดดไปเด้งหนึ่ง
ไปแล้วไอ้เรื่อง
ได้แต่ปลาเนื้อ
มึง
อืม
นั่นไงมีไงปลาตะเพียนตะเพียน
นั่นไงยี่สกอยู่นั่นไงท้าย
ยี่สก
อยู่ท้ายหนึ่งอ่ะ
ที่กระโดดไม่ใช่ช่อน
โอ้โหไอ้เรื่องหอย
อืม
มันไม่เอาถุงมาเลยว่ะ อืมกันวางนี่กัน มาต้องไงมาต้องไงโอ้โหไอ้เรื่องมึงหอย
เงียบเลย
เนี่ยก็เดินขึ้นมามาเรื่อยๆ
ลึกหน่อยนะพงษ์
มีเฮ้ยมีมี
นี่ไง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 
ยายเนี่ย อย่าเดี๋ยวนะพงษ์อย่าเดี๋ยวปล่อยมันดิ้น
เหรอ
อืม
ต้องแผลเหรอ
มีมีในแหนี่
ปล่อยมันดิ้นเหลือไง
นอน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 ดินอน
นอนลาด
ชักนอนชักเรียบเรียบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะพงษ์มันอยู่ในแหมันอยู่ในแห
แล้วเรื่องงมเลยก็ได้ครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อยู่ท้ายๆเนี่ย
ไม่ครับล่ะ
เรื่องงมเลยไหมงมเลยไหมงมเลย
ไม่ใช่
อยู่ท้ายนี่เอง
ไหมอยู่นี่งมเลยดิ
จะให้ชักตามลง
เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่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 มาก
อยู่ท้ายอยู่ท้ายนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ปลอดภัยว่ะ
ต่ำๆนะลงต่ำๆดิผม
เผาเผามันไม่เรียบ
ผมนั่งเลยเมื่อกี้ผมนั่งเลยนะเรื่อง
นั่งลงไปนั่งไปเลยนั่งไปเลย
นั่งเลยดิเรื่องนั่งเลย
นั่งเลยแห่มันขึ้นว่ามันอยู่นอกแห่ไม่อยู่ในแห่
อยู่ข้างบน
มันอยู่บนแห่เมื่อกี้เนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้
ข้างบนข้างในข้างใน
อยู่ตรงนี้
ข้างใน
ข้างนอกมันมันนายไปชนแล้วเนี่ยก็บอกว่าอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ปลาอยู่ข้างนอกไม่จับ ปลาอยู่ข้างนอกเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่ว่าข้างใน
ทอดงวงเลยเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้สบาย
ปลาวิ่งอยู่รอบ
บ้าให้ทอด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 ไปแล้วต้องชักทีหลังแม่ให้ทอดงม
อืมไปแล้วของนพงษ์นั่นน่ะ อืมนี่ไง
ปล่อยนะพงษ์แช่เลยนะพงษ์
ทิ้งไว้เลย ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
เดี๋ยวทอดแถบทางนู้นแถบตะวันตกพี่พงษ์
อืมทิ้งไว้เลยนะพงษ์
มีตัว
ยี่สก
มีตัว
เห็นเห็นอยู่สองตัว
มีตัว
ทำไมตัวนี้มีแต่ยี่สกเลยเนอะ
แต่เมื่อกี้ช่อนนะ
แต่เมื่อกี้ไอ้ชอนที่อยู่หลังบอกอยู่หลังเหเมื่อกี้เนี่ย
ข้างในนะ
กระโดดตะครุบก็ได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันเหมือนอยู่ข้างล่างนะเรือแล้วมัน
ข้างนอกข้าง
อืม
ต้องขึ้นมา
นอกเมื่อกี้อยู่ข้างนอก
ใต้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 นอกแต่
นี่ๆช่อนไอช่อนไอช่อนเห็นเลย
นี่ไงนี่ไง เห็นหาเห็นเลย
เสร็จไอตัวเนี้ยเสร็จขึ้นมาข้างบนเนี้ยเสร็จ
เก็บแห่สิ
ไอ้ตัวนี้เข้าเผาไปแล้ว
เก็บแห่สิ นี่เผาลึกหน่อยไว้ใจได้
ไว้ใจได้
ไปยังวะกูเสียวไม่ไม่ดิ้นเลย
ออกมาทางนี้ที่ออกมาทางลางร่องนี่
โอ้ยนี่ปลาเนื้อเลย
นี่ไงโผล่หน้ามาแล้วเนี่ยโผล่หน้ามาแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้
พอพอพอ
ย อืม
รู้ตัวหน่อยเดียว
ปลาขาว
อืมนี่ปลาขาวเหรอเนี่ย
อ่ะ ไอ้ส่องวะ ไม่ได้ส่อง ว่าแล้วพี่พงษ์กูไม่บานนี่กูว่าแล้ว เออเออพี่พงษ์ก็ไม่น่าพกพกทำไมอ่ะ ไม่บานเลยกู
บ้านี่ก็เบลอเบล่าแล้ว
เลยเราหาตัวมาข้างหลังได้เยอะหน่อย เงียบเลยน้ำไม่แรงด้วย
น้ำมันนี่
น้ำนิ่งอืม น้ำไม่แรง น้ำแรงปางใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไม่โดดเลย
นั่นน่ะโดน
นั่นอะไรปลาอะไรล่ะ
ปลากระดีปลาอะไรไม่รู้ ปลาเล็กไม่ปลาใหญ่หรอก
เห็นในเรื่องเน้นเหลือเกิน
เออ
ปลาอะไรวะว่ายอย่างเงี้ย
ตัวเล็กเลย
ปลาอะไรก็ดี
ปลาอะไรนะพงษ์ปลาขาวป่ะตัวเล็กๆบัลเริ่มเลยปลา
หมอ
หืมว่ายว่ายหนีใหญ่เลยเนาะ
หมอ
ปลาหมอ
หืม
โอ้ยตัวใหญ่
หืมข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยมีปลา มีปลาใหญ่ปลาใหญ่ด้วย
ข้างล่างมีมีสีขาวเห็นขาวเลย
ช่อนเลยเลย
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องนั้นไม่ใช่เลย
เฮ้ยออกไปแล้ว
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนั้น
ออกไปนี้แล้ว
ยังยัง
ออกแล้วออกไปแล้ว
เรื่องมองเร็วนะทำไมมองทันเนี่ยว่ามันออกไปแล้ว
จริงออกไปแล้วตัวนึง
นี่ไงโอ้โหย้
โอ ย
เออครับเต็มเลย
ปลาอะไรวะเนี่ยอะไรไม่ใช่เลยไอ้ศอก
ตะนวลจันทร์ ตะนวลจันทร์
เหรออ๋อชอบไอ้ตัวตัวนึง
มันออกไปได้ยังไงวะตัวนั้นน่ะ
ไม่มีตอนไหมวะ
หืม
ดีสุด
ดึงไหมครับเรา
ดึงได้นะ
มีดึงไหม
เงียบ
นี่
ที่ถือไฟฉายใช่
แสดงว่าเงียบ
ตรงนี้เส้นขาวดิ้นไหม เส้นนี้ถูกไหม
มองไม่เห็นเลยครับผมอยากเห็นอยู่เหมือนกัน
นี่มันก็ตกจริงเงียบเลย เส้นนี้
งูอีกแล้ว
งู
อืม
ตัวเมื่อกี้บอกว่า
ตัวเดิมเปล่าแต่คนละลายเลย
ไม่ใช่ คนละลายวะงูอะไรรู้เรื่อง
อืม
ขึ้นมาดูก็ได้ว่างูอะไร
งานนี้ก็ต้องพึ่งน้าเรืองแล้วครับ
ต้องตีป่ะ
ไม้สิไม้หาไม้ไม้ขีดขีดืเขี่ยเมื่อกี้
อ ม
ตัวนี้อ้วนเนอะ
อ้าวที่ผายอ้วนออกไม่ได้ไปขายให้ที่
อืมอืม เต็ม เต็มตัวอะไรเงี้ย
ต้องตีมั้งเนี่ยต้องตีมั้งไม่ไม้เขาเคยไว้เราซื้อมา
ไม่มันมันทำตัวรีบได้พี่พงษ์เอาเอานั่นน่ะ
เนี่ยอันนี้มันกระดึกกระดึกไปหน่อยนึงนะ
เอาเอาเอาไม้กดหัวแล้วก็ดึงแห
ก็ไม้อยู่ไหนล่ะรู้
เออหาหาก็พูดเออ
ต้องเข้าใจ
นพงษ์มันพยายามหลุดแล้วเนี่ยมันหลุด
มีป่ะเนี่ย
มันก็หลุดไปเยอะแล้วนะนพงษ์
เข้าแหดิมันจะเข้าแหมันไปมัน สัตว์เดรัจฉานไปมันได้ได้
เออใช่ไหมกดหัวมันแล้วก็ดึงแห
กัดนั่นน่ะ
กัดเด็กครับนพงษ์
ลื่น
อ้าปากแล้ว
มันทำตัวลื่นได้
เออ
อยู่กับกูทิ้งตัวไปเลยโถ
นี่ถ้าเราใช้ถุงมือหนังนี่จับออกได้สบายเลยนะ
อืม
แม่อ๋อที่มาไล่กินปลาไอ้ตัวนี้ซะละมั้ง ฮะสีเล็กที่มากระโดด
น้ำมันนิ่งไหมน้ำไหล
เออแล้วเมื่อกี้บอกปลา ไอ้ตัวนี้ซะละมั้ง
เออพันใหญ่อีเวน
อืมถ้ามันออกไม่ได้ก็ต้องสับอย่างว่าแหละ
เนี่ยเจ้ามันก็ได้ออกได้แล้วนะ
เลี้ยงไม่หัก
นพงษ์มันก็ได้ออกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แผลสองเซน
ไปแล้วไปแล้วไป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 
อืมไปมันไป
ไปไป
ตีตายเดี๋ยววันหลังไม่ติดอีก
มัน โอ้โห โอ้โห
อื้อหือ
ลูกไปสร้อยอย่างนั้นเลย
อื้อหือ
ลูกไปสร้อยอย่างนั้นเลย
วิ่งเข้าแหเลยอ่ะ
เตะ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 แย่แล้ว
เบ็ดเหรอเฮ้ยใครข้ามใครใครรอบนู้นได้ไหมปลดเบ็ดได้ปะวะได้ปะ งั้นก็ดึงมาเลยพี่พงษ์เอาใครขึ้นมาด้วย
ไม่ได้นะจิต
ถอนออกเลย
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง
อิ้วทำ
ใครใครอยู่ข้างหลัง
คนที่ปักเบ็ดอ่ะเขาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยคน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 ตกเบ็ดอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่มันติดมันติด
ไม่เขาบอกคนตกเบ็ดอยู่ข้างหลัง
รู้
ตรงไหนอะตรงไหนอยู่ตรงไหน
ค่อยสาว ค่อยสาวกดได้ไหม
ข้างหลัง
ผมแปลกว่ะจิต
ฮะ
ไม่ใช่ปลาสร้อยแปลก
เออไอแปบก็ดีสิวะดีกว่าไอ้สร้อยเยอะแยะ
โหงเรื่องรอดหมดเลย
ดึงคันไปดึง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 คันไปก่อน
จิต ดึงคันค่อยสาวสาวขึ้นเรื่องรอดหมดเลยสาวที่ติดดิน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 
ฮะ อะไรสองเส้นยังรอดเหรอ อ๋อ
ติดดินติดดินตาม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 
ไอ้แปบนั้นเลยมึงพยายามม้วนไว้
ตามตามดิตามตามตามดินไป
อืมน่ะไอ้เรื่องมันเดี๋ยวมันก็มาอีกดึงพยายาม
พร้อมอยู่ในท่อ
จ้อจ้อจ้อปลดเบ็ดแล้วจ้อดึงสาวนี่ขึ้นได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทอดอีกทีเนี่ยเนี่ยผักบุ้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ
โอ้ยทำไม่ไหวด้วย
เออเออไหวไหวไหว ไอ้แปบทำง่าย
สามเส้นนี่ยัง
แต่ไอ้แปบนะมึงอย่าไอ้ไอ้สร้อยไอ้สร้อยยากไฟแปบนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ ย้ายวิทย์ไปช่องเก้า
ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยปากเขายังเดิมแต่ของเขาอยู่ฝั่งกันนู้น
ไม่ใช่ ตักให้มันเรียบเลยนี่
ไม่พี่พงษ์ไอ้จ้อ
ที่เดิมจ้า
สอบไว้ที่เดิมก่อนเออไปเถอะเดี๋ยวกูช่วยไอ้เดิมก่อน เจ้าส่องให้นี่
อืมเชิญงามเลยนะจิต
ส่องไอ้อย่างให้กูด้วยไป
เดี๋ยวก่อนกูถุงก่อนกูถุงก่อน โอ้ยสร้อยข้างล่างสร้อยนั้นไอ้ปึ๊ดเลย
นี่ข้างบน
เอาเอาขึ้น เออลวกลวกมึงเอาลวกมามาส่องเลย
หมดแล้วกู
ปึ๊ดเลย
ไม่หมดหรอกนะพงษ์
ปูนนะสิขาดแหกูหมด
อะไรนะ
แหกูหมดติปูนนะ
โอ้โห แบบแบบนั้นเลย
นพงษ์ลงเลยเหรอ
แหหมดนะ
โอ้ยพงติดเหรอ
ตามหมด
ติด
ติดปากปูน
ติดปากท่อหน่อยไหมพงลง
ติวเลยติวด้วย
มีซีลด้วยนะจิต
เออเออไอ้หัวแปบทั้งนั้นเลย
รวยเลยฮะ
ไอ้แปบว่าไม่เดี๋ยวขึ้นอีกเนี่ยไอ้เรื่อง
อือหือ
ไปได้เหรอ
อือหือ
หนักนะพวกหมกหนัก
ไม่ยกไม่ขึ้นเลยไปแล้ว
ดึงมือที่
เฮ้ยเอาไปใส่อะไร
มาครับนพงษ์
หล่นโอ้โหน้ำพุงหล่นเต็มเลย
ลงมาเห็นแต่กระมัง
ปล่อยมันหล่นไปก่อนนะ
ลงมาเห็นแต่กระมังของพี่พงษ์อ่ะ เออเออลงไปกระมัง เออนั่นนั่น ไอ้อะไอ้อะคนคนคนลงไปศึกษานู้น
โอ้แจ๋ว
โหเยี่ยม
ร่องน้ำอยู่ไหนน้องมองไม่เห็นเลยโอ้ยโดนแล้ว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 ปลาเนี่ยนะพงแช่เลยแช่เลย
แช่เลยทิ้งเลยทิ้งเลย
แช่เลยแช่เลย
ทิ้งไว้เลยนะพงษ์
ปลาอะไรนะพง
ปลาตะเพียน
แตกแล้วเนี่ย
อืม
ก็ร่องน้ำมันอะไรเนี่ยเนี่ยน้ำเป็นร่อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันริ้วริ้วริ้วเนี่ย
น่าน่าเป็น เนี่ย ใช่ใช่
ร่องน้ำมองไม่เห็นนะอ๋อเดี๋ยวนี้มันอ๋อนี่นี่ครูอยู่นี่นะพงคันอยู่นี่
อืมใช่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำวนเลยเนี่ยน้ำวน
ดินนะดูไหม ดินสะบัดช่อเลย
เนี่ยเลี่ยนๆเลยก็ได้มั้งครับนะพงษ์
นู่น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 ขึ้น
ติดอยู่ท้ายแล้ว
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เบาๆนะพงเบาๆ
ไม่ใช่ไม่รู้เดินไปทอดในร่องได้ปะ
โหลึก
ได้ได้ไม่ลึกนี่เนี่ยเดินตามคันดินนี่มันมีคันดิน
ไม่ น่าจะมีคันดินไป
นู่นนู่นนู่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันดอกให้มันนี่ไป
อืมใช่นะพงษ์ต้องอย่างนั้น
เออต่ำๆงั้นนะถูกต้องนะพง
ต้องตามเหมือนกันครับถูกครับถูก แหมดีสวย
นี่เนี่ยขุ่นเลยเนี่ยขุ่นเลยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่า วัวจะกำปลาขยง
ขุ่นเลยเนี่ย
ผมส่องให้ครับน้องพงษ์น่าจะเห็น
กินแรงเลย
ก็คงจะเยอะอยู่เหมือนกันนะไม่
ติดต้องติดเลยเรื่องเรื่องเรื่อง
ก็
พงใจเย็นนะพงไม่รอน้ำเรืองเหรอ พง ไม่รอเลยเหรอ
ไม่ทันมัน
ลองลึกนะนะพงษ์
นู่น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 
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่นี่ต้องเผา เรื่อยๆเลยครับนะพงษ์ดี ตรงนู้นโดดไปแล้วหนึ่ง
ไม่มีตัว
อืมล้อเล่นน่ะ ล้อเล่นน่ะล้อเล่น้น่ะ
โอ
โอ้ย
ขึ้นรถมาเลย
อื้อหือ
โอ้โหแล้วเรื่องสวยนะพงแรงๆโอ้ยสวย ตอนนั้นมันเดินลงไปนู่นนะพง ทอดมีคนเดินลงไปลึกหน่อยแล้วก็ทอด
เต่า
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไม่
ไม่แน่ใจ
มีดึงกันบ้างไหมเนี่ย
นี่กำลังดึงอยู่นี่ไง
โอ้โห ขอให้มันกันเลย เงียบ
ติดแต่ข้างนอกเลย
ไม่เจอปลาเลยนะ
อยู่ในเรื่องหมดหรือเปล่า
เงียบ
โอ้โห
ไม่เจออะไร
หรือน้ำไม่ค่อยไหลนะจะมีแค่นี้
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
อืมอืม
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
โอ้ยโอ้ย
เห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็นอุ้ย
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็น
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็น
โอ
เอ๊ะลูก
้
อืม
เห็นเปล่า
ย
เห็น
ล้างน้ำหน่อยป่ะ
ขอข้างบนเลยครับนั่นพงษ์เฮ้ยนั่นเรือง
ล้างน้ำหน่อยป่ะ
ไม่ต้องล้างเดี๋ยวหลุด ขึ้นข้างบนเลย เร็ว
เรือ
เร็ว
ไอ้ปากท่อไง
อืม อ่ะนั่นเรือง
อ้วนบึกเลย
แอคหน่อยแอคหน่อย
อัลลัมบัลลัม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
มึงรู้ป่ะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
แม่น้ำมงมันอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่ใช่ มันนั่น มันมันบาดเลือดเลยน่ะ
ก็มันมันพงปล่อยเหอะมันอยู่ข้างบนแล้วมัน
แม่นั่นเรืองไม่
เคยโดน มันจับ